เพชรน้องหนึ่งสอพฤกษชาติฝ่ายน้ำเงิน เรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทย เรมินะนะครับเน็ตไอดอล
ไงกะตีก็จังว่าอยู่
ไม่ได้ตีแล้วมันหาครูบ่ได้แล้ว ลูกผู้ชาย ชาติเชื้อไม่เถือสัก
ว่าลูกผู้ชายได้ลูกผู้หญิงก็ครับเดี๋ยวนี้
แม่นบ่ ไม่ลูกผู้ชายตัวลูกบุญถึงแก่นนรสิงห์เนาะ
โอ้แม่นใช่ไหม
บุญถึงแล้วผู้ชายได้ไง ลูกผู้ชายชาติเชื้อไม่เถือสัก
แม่น
เมื่อปักหลักแรกแล้วไม่แจวไหน
ที่จะไปใส่
คนละเชียเปียละฉาดฟาดเข้าไป สำแดงไทยชายข้าด้วยท่ามวย ถามถามบุญถึงห้ายกเนาะโอเคครับห้ายกห้ายกได้ ไฟแดงผมไม่ถามหรอกมันใหญ่
แปดยกของผม
สสามิตรนะครับ แล้วก็เกษตรชันวังยาง เสียปังปอน แล้วก็เสนาโชคอับนะครับมอบมอบเงินสนับสนุนกับโปรโมเตอร์เรียนเชิญข้างบนนะครับก่อนนักมวยชกนะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับ ก่อนชกนะยัง เรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยครับ เปิดเข้าไปใน YouTube พิมพ์เขาว่า เรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยเลย เห็นการชกถือว่าพี่น้องชาวบ้านดอนแก้ววันนี้เห็นของดีแล้ว เรมินะรายนี้ระดับประเทศเลยไม่ธรรมดานะครับ
หลังไหว้ครูเสร็จเรียนเชิญนะครับท่านที่ผมได้เอ่ยนามนะครับท่านผู้ช่วยโสภาอดีตผู้ช่วยโสภาบุตรชาตินะครับ มงคลแสนสุภานฤเบศสุนินมิตร แอนโทนีออ เสียมิตรสสามิตรเกษตรชันวังยางแล้วก็เสนาชกอับ เสียปังปอนเสียปิงปอนหรือปังปอนนี่แหละเชิญครับเชิญครับ ต่อกัน แอนโทนีแอนโทนี ผมติดตามมาตั้งแต่น้ำหนัก สิบแปด สิบเก้า กิโล
ใช่ นอกจากเรมินะบนเวทีเราจะมีรีนะอีกนะ
ครับ
ลูกสาวของบุญดึงเจนรสิงห์
อ่าครับอ่า และพ่อถอดมงคลก่อนเรียนเชิญโปรโมเตอร์ขึ้นมารับมามอบด้วยนะครับ อดีตอดีตผู้ช่วยโสภาบุตรชาติ
ครับ
เชิญครับ เชิญหลักเกษตรสั้น
ผู้ใหญ่ใจดี
เออ พูดถึงสามยกนะ ห้ายกเนาะโอ้เอาห้ายกก็ห้ายก เพชรน้องหนึ่ง โอ้โห วันนี้สิบล้อกับปิกอัพ หรือสิบล้อแต่กับมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่ที่หัวใจ
เพชรน้องหนึ่งเรมินะคู่นี้ กี่ยกนะอาจารย์ประกาศกี่ยกไปกี่
ห้ายกห้ายก
ห้ายก
พูดถึงขอห้ายกเลย
ดูยาวๆครับ
อ่า เงินมุมแดงผมไม่ถามหรอก
เพราะว่าเบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่แปดยกก็ได้
อย่างนี้เป็นบุญของเพชรน้องหนึ่งแล้วล่ะได้ต่อยมวยเก่งๆ
คู่หน้าไปนั่งเก้าอี้รอนะครับคู่เอกคู่เอก เพชรตั้งใจกับเจ้าไม้เล็กครับ เพชรตั้งใจบาสทุ่งเขาหลวง เจ้าไม้เล็กสายันยิม ส่งน้องมวยเลยนะครับ แล้วก็แต่งไว้อีก คู่ของมงคลชัยสาวพุทธชาติกับลูกต้นสิทธอ สูตรสำเร็จไทยบัวยิมกับวันมีชัยเกียรติรวมพลังหนุ่ม จากคู่นี้ไอ้สามคู่นะครับต่อจากคู่นี้เตรียมให้พร้อม เลยมีนั่นสับแล้ว เพชรน้องหนึ่งอาศัยใหญ่ยาวที่มา จับใน ตีไป หมดการ ขอปานพันสับให้ชก สับเอา เอา แล้วสะดุกแล้ว แล้ว อ่า ดึงราคาป่ะ แสดงอาการสะดุ้งให้กับเรมิน่าเห็นไม่ได้นะ ต้องเก็บอาการนะ ดึงราคาว่าเพชรน้องหนึ่งนี่เนาะ ได้ไงละดึงราคาบ่ เอ่อ เอ่อจันนิเวศว่าหูจักเนาะ
ยับไปน้ำหาหนากระเทียไปน้ำว่ายับยับปุ๊บเขาเตะกับบังปั๊บหลอกง่ายแล้วก็ซับโลกง่ายๆตัว
แล้วก็ตามติดด้วยมงคลชัยไอ้ครัวยิมกับวันมีชัย เกียรติลมพลังหนุ่มคู่นี้เก็บ เดิมพันไปด้วยนะปาแลมนะ ปาแลมแจ้งยอดมาด้วยนะ เดินยกเดียวเด้อดาเด้อจะดึงหลายยกเด้อ เพชรน้องหนึ่งเดินแล้ว สั่งให้เดินอาศัยใหญ่ ใช้แรงปะทะ แต่รู้แล้วว่าลูกเจาะยางของเรมินะนี่ไม่เบา นอกในก็ได้เปรียบหมดแล้วใหญ่
ลุกเวลาลุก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 
ไม่ต้องดึงแล้ว ของจริงออกมาเลย
ชี้พอเลยชี้พอเลย
โอ้ อ้าว
เดินได้เดินได้ ชี้ชี้ ได้ไหม เดินได้เดินได้
ไม่แน่นะไม่แน่นะอาศัยความใหญ่นะ
ชี้ชี้
ยังไงโอ้โหเลยมินาลายนี่เห็นละ เกินมาก สมแล้วเป็นนักชกระดับประเทศ หักมาเทลงไป ลุก ลุกช้าไม่ได้นะ นับนะต้องลุกเร็วๆ แสดงความพร้อม ยังไงก็ได้เปรียบใหญ่ยาว นั่น เอา เล็กใหญ่ไม่สำคัญหัวใจ หัวใจและปลายต่อ อ้าว four five six seven eight นับถึงแปด อ้าว แล้วก็นับอีก อ่า